ถ้าเราอยากจะออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ไวมากยิ่งขึ้นเนี่ย หนึ่งเทคนิคที่สำคัญเลยนะครับ ที่เราจะต้องฝึกก็คือเทคนิคการโฟกัสกล้ามเนื้อนั่นเองครับ เทคนิคการโฟกัสกล้ามเนื้อเนี่ย จะเป็นการที่เรา รู้สึกนะครับถึงกล้ามเนื้อมัดนั้นๆ ในขณะที่ผ่อนแรงแล้วก็ออกแรงนะครับ มันจะเป็นการเหมือนเพ่งสมาธินะครับ ไปที่กล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างครับ ผมจะทำท่า squat นะครับให้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมจะหันด้านข้างเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ เวลาผม squat ลงไปเนี่ยผมรู้สึกที่กล้ามเนื้อหน้าขานะครับพอลงมาอีกเนี่ยผมรู้สึกกล้ามเนื้อก้น แล้วผมก็ใช้ความรู้สึกที่กล้ามเนื้อก้นเนี่ยถีบส่งแรงเข้ามา ยังรู้สึกที่กล้ามเนื้อก้นอยู่นะครับ พอขึ้นมาเนี่ยจนถึงขึ้นมาจบเนี่ยผมก็รู้สึกที่กล้ามเนื้อขา เทคนิคการโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับ จะเป็นไปในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการฝึกฝนบ่อยๆเนี่ย การสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราทำท่าออกกำลังกายเพื่อให้มัน ผ่านๆไปจบๆไปนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ส่วนมากมันจะเป็นในเรื่องของแรงนะครับ จะเป็นการใช้แรงซะมากกว่า ซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะทำได้ น้อยนะครับ พอกล้ามเนื้อเรา สร้างได้น้อยเนี่ย การที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเรา หรือว่ามีรูปร่างที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะทำให้เราไปถึงได้ช้าลงนะครับ เมื่อวานผมได้พูดถึงเทคนิค การทำท่าออกกำลังกายสำหรับมือใหม่ในแบบของผมนะครับ ในประสบการณ์ของผมก็คือเทคนิคการ copy นะครับ แล้วก็เทคนิคการหายใจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งมาฟังวันนี้เนี่ย แล้วสงสัยว่ามันคืออะไรทำยังไงนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นมือใหม่แล้วด้วยเนี่ย ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังดูคลิปเมื่อวานที่ผมพูดถึงนะครับ แล้วจะได้เอาเทคนิค เมื่อวานที่ผมพูดถึงเนี่ยเอามาฝึกฝนก่อนนะครับ พอกลับมาสู่เทคนิคการโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับ ในการฝึกเนี่ยผมอยากจะให้ เพื่อนๆเริ่มต้นฝึกในการทำช้าๆก่อนนะครับ ถ้าเราทำช้าๆเนี่ย เราจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะครับ ไม่ว่าขณะที่ผ่อนแรงหรือว่าออกแรงครับ มันจะรู้สึกได้ดีกว่านะครับ แล้วพอเราทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ พอเราเริ่ม เก่งขึ้นนะครับโฟกัสกล้ามเนื้อรู้สึกถึงกล้ามเนื้อมัดนั้นๆได้ดีขึ้นเนี่ยเราก็เพิ่มจังหวะขึ้นมาให้มันอยู่ในจังหวะที่มันพอดีนะครับ แต่อย่าทำเร็วๆนะครับ ถ้าทำเร็วๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ ผม มี trick อีกเล็กน้อยนะครับ มาฝาก สำหรับการออกกำลังกายเนี่ยท่าออกกำลังกายเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทำท่าที่มันเป็น basic ให้ชำนาญก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า squat push up pull up นะครับ ถ้าเป็นท่าที่ออกที่ยิมก็คือพวก bench press นะครับ barbell squat นะครับ หรือว่า lat pull down อะไรพวกนี้นะครับ คือทำท่า basic เนี่ยให้มันคุ้นเคยก่อนให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขยับไปฝึกท่าที่มันใหม่ๆแปลกๆนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนท่าบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้การ โฟกัสกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ยากและได้ช้ามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะจบผมเรามาทบทวนกันเล็กน้อยนะครับ ว่าผมได้พูดอะไรไปบ้างเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้แนะนำ การเทคนิคการออกกำลังกายในการก๊อปปี้นะครับ แล้วก็หายใจนะครับ พอเราทำสองอย่างนี้ เริ่มคุ้นเคย แล้วเราก็มาฝึก ใส่รายละเอียดลงไปในท่านะครับท่าฝึกนั้นๆทำให้มันถูกต้องมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฝึกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราชำนาญขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ ฝึกเทคนิคการโฟกัสกล้ามเนื้อต่อนะครับ ซึ่งการฝึกเนี่ยผมก็ได้พูดไปในวันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีเทคนิคการออกกำลังกายในรูปแบบของผมในประสบการณ์ผมมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ